สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การลงทุนในยี่กี่กับแอดใหม่นะคะ อย่าลืมว่าสูตรที่นำมาให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ก่อนที่จะลงทุนต้องเก็บสถิติด้วยตัวเองอีกครั้งค่ะ ไปดูสูตรกันเลย จะมาดูสูตรนะคะสำหรับการลงทุนในยี่กี่วันนี้วันที่ 30 ตุลาคม 2563 วันนี้สูตรง่ายๆเลยนะคะ จริงๆแล้วสูตรนี้ก็ใช้มาได้นานแล้วนะคะ เพียงแต่ว่า มันไม่ได้เก็บสถิติจริงจังสักทีนะคะ แต่สังเกตว่ามันมานะคะสูตรนี้นะคะ ก็ให้สังเกตเฉพาะในชุดตัวบน เรามาสังเกตที่ชุด 3 ตัวบนก่อนนะคะ เพื่อที่จะหาตัวเลขไปเล่นรูด 19 ประตู 2 ตัว หรือว่าพิกัดบน 2 ตัวนะคะ ก็จะพยายามหาสูตรที่ ตัดจาก 3 ตัวพิกัด 3 ตัวมาเล่น 2 ตัวบ้างนะคะ ถ้าเราเล่นพิกัด 2 ตัวแล้วตาม ได้ 5 รอบ ก็จะลงทุนน้อยกว่าการเล่นพิกัด 3 ตัว 3 รอบนี้ทุนพอๆกันเลยนะคะ วันนี้สูตรคืออะไรเนาะ สูตรของแอดใหม่ให้สังเกตเลขเบิ้ลนะคะ เบิ้ลหามตองนะคะ ที่มาในชุด 3 ตัวบน เวลาเมื่อเบิ้ลมาหรือหามมานะคะ เราจะ เล่นเลขพี่น้องของเลขเบิ้ลก็คือ เลขที่อยู่ก่อนและอยู่หลังนะคะ อย่างเช่นเบิ้ล77 เราก็จะรูด 6 กับ 8 ค่ะ เน้นบนเท่านั้นนะคะ แอดใหม่เน้นบนเท่านั้นนะคะ ได้ 6 กับ 8 นะคะ ผลก็เข้าที่ 8 ในรอบที่ 2 นะคะ ต่อไปค่ะ 3 3 3 3 ก็ก่อนหน้า 3 ก็คือ 2 นะคะ ถัดจาก 3 ก็คือ 4 นะคะ คือเราซื้อขึ้นและซื้อลงจากเลขเบิ้ลนะคะ ก็จะได้ 2 กับ 4 นะคะ อันนี้เข้าในรอบที่ 4 ค่ะ เข้าที่ 2 ในรอบที่ 4 นะคะ ต่อไปก็ 88 ค่ะ 88 เราก็จะซื้อลงก็คือ 7 แล้วซื้อเพิ่มคือ 9 นะคะ ก็เข้าที่ 9 เป็นรอบแรก อันนี้เบิ้ลหามมาเยอะนะคะ มีตัวนี้ที่เข้ามาในรอบที่ 4 ค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะใช้ เลขที่มันมา เบิ้ลหามเฉพาะชุดบนนะคะ 77 ก็จะเป็น 6 กับ 8 ค่ะ ก็เข้าที่ 8 นะคะ ในรอบนี้ค่ะ ต่อไป 44 นะคะ ก็จะเป็น 3 กับ 5 ก็เข้าที่ 5 ในรอบที่ 4 นะคะ เราก็จะเลื่อนมาดูสถิติที่เป็นเบิ้ลวันนี้ตอง 2 รอบเลยนะคะ ตอง 2 ในรอบที่ 23 แล้วก็ตอง 4 ในรอบ ที่ 53 เมื่อตะกี้นี่เองนะคะ วันนี้มาบ่อยนะคะ เบิ้ลหามมาบ่อยมาก เราถ้าชุดไหนเลขแบบไหนมาบ่อย เราก็จะใช้เลขสูตรนั้นมาดูสถิตินะคะ ขึ้นซื้อลงค่ะ ก็จะได้1กับ3 1กับ3ก็เข้าที่1นะคะ ในรอบแรกเลยค่ะ ต่อไปก็5 3 5นะคะ ซื้อลงและซื้อขึ้นจะได้4กับ6ก็เข้าที่4เป็นรอบแรกเหมือนกัน ต่อไปก็4 4 4 4นะคะ ก็ซื้อลงค่ะ แล้วก็ซื้อขึ้นก็คือจะได้3กับ5อันนี้เข้าที่5นะคะ เป็นรอบที่5เลย ต่อไป7 7ค่ะ7 7ก็จะเป็น6กับ8เข้าที่6นะคะ ต่อไป2 2ค่ะ วันนี้มาเยอะคือถ้าสังเกตว่าเราก็ควรจะมีสูตรที่มันจับเฉพาะจุด อย่างเช่น จับจากเลขเบิ้ลนะคะ2จับจากเลขพี่น้องนะคะ เราก็จะดูว่าถ้าวันไหนเบิ้ลมาเบิ้ลหามมาเยอะ เราก็จะใช้สูตรไหนสำหรับที่เราควรจะเก็บสถิติไว้นะคะ แล้วก็ใช้สูตรนั้นในการลงทุน ตอนนี้ก็จะได้1กับ3 1กับ3รอบนี้หลุดนะคะ ถ้าเป็น1กับ3 2 2 0เนี่ยรอบนี้หลุดเลย1 2แอดใหม่จะแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ เมื่อมันหลุด5รอบแล้ว มันก็จะมีโอกาสที่จะมาใน8รอบนะคะ ก็คือ5 8 แล้วก็12 12รอบ คือถ้าหลุดต่อไปค่ะ0 0ก็จะเป็น9กับ1นะคะ9กับ1ก็เข้าที่9ค่ะ หลังจากที่หลุดมา1รอบนะคะ ก็เริ่มกลับมาเดินปกติ2 2ก็จะเป็น1 3ค่ะ1 3ก็ชุดเดียวกับเมื่อกี้นะคะ เข้าที่3 6 6ก็จะเป็น5กับ7นะคะ ก็เข้าที่5ค่ะ0 0นะคะ ก็จะเป็น9กับ1ก็เข้าที่1นะคะ ต่อไปนะคะ5กับ5ก็จะเป็น4กับ6ก็เข้าที่6นะคะ9 9ก็จะเป็น8กับ0เข้าในรอบที่4ค่ะ เข้าที่8ในรอบที่4ต่อไป4 4นะคะ ก็จะเป็น3กับ5ก็เข้ารอบเมื่อกี้ถัดมาเป็นรอบแรกนะคะ
สำหรับอีกทริคหนึ่งนะคะ ที่ได้จากสูตรเลขเบิ้ลหามตองที่มาในชุดบนนะคะ ก็คือให้นำเลขนะคะที่เบิ้ลหามตองในชุด3ตัวบนนั่นแหละ ไปเล่นเสียว1ตัวนะคะ เล่นวิ่งบนรูดล่าง อย่างเช่นถ้าเบิ้ลหามมา7 6 7ก็ให้นำ7ไปวิ่งเสียวบนล่าง1ตัวนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่แอดใหม่นำมาแนะนำกับเพื่อนๆทุกคนด้วย ขอบคุณที่ติดตามและรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ